ชื่อคุณโจตีคิงเราชอบชิงชอบปล้น
ไอ้สัส
บางครั้งผมก็ปล้นรถยนต์ บางครั้งผมก็ปล้นรถไฟ
ผมนี้เป็นโจรปล้นจี้ ทุกคนต่างหนี หลบหน้า ถ้าใครคิดขวางเรานี้จะฆ่าจะไม่หลบหน้าแน่นาย
ผมปล้นทั่วไทยไปทั่วหน้าแต่ไม่ปล้นประชาธิปไตย
ผมเป็นลูกน้องก็ของลูกพี่ ไม่เคยจะมีปัญหา ถ้าหากเกิดเรื่องขึ้นมา ผมเองก็ต้องกล้าที่จะส่ง ว่าเมื่อวานไปปล้นจังบัง เอาเงินไปให้มันทุกอง
โอ้ สวัสดีจ้ะพี่
เฮ้ยไหว้พระเถิด ว่าไงกันวะ
พี่
ว่าไงกันวะ
ฉันน่ะสงสัยมานานแล้ว ทุกวันนี้เราก็ไม่ได้ออกปล้นเลย แต่ถ้าหากสมุนโจรของเรา ไม่มีข้าวไม่มีน้ำ ลูกน้องของเราก็ต้องแยกย้ายนะพี่
มึงพูดอย่างนี้มึงหมายความว่าถ้าหากว่ากูไม่ออกปล้นเนี่ยพวกลูกน้องจะอดตายใช่ไหม
ใช่พี่
เอาอย่างนี้ดีกว่า ตอนนี้ทางปู่โยงเนี่ยสั่งงานใหม่มาให้เรา ให้พวกเราทั้งหมดไปนำข้าวยากษัตริย์ธนดลให้ผมทั้งหมดพวกเราทั้งหมดจะได้เงินมากโขสู
จริงเหรอพี่
พูดอย่างมากจะหมดทั้งขาเลยรีบไปเถอะเว้ย